เข้า ที่จะ hot list คือ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงข่าวการจับกุมตัวดังนี้ 1. นายเอกพจน์อายุ 46 ปีสัญชาติไทย 2. นายฮงอายุ 37 ปีสัญชาติกัมพูชา 3. นายทีอายุ 31 ปีสัญชาติกัมพูชา โดยกล่าวหาผู้ถูกจับที่ 1 ว่ารู้ว่าคนต่างด้าวซึ่งเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนพรบคนเข้าเมือง พ.ศ. 2522 ให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยประการอื่นใดให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมโดยกล่าวหาผู้ถูกจับที่ 2 และ 3 ว่าเป็นคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมด้วยของกลางรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนทองทะเบียนกรุงเทพมหานครโทรศัพท์มือถือจำนวน 5 เครื่องและสมุดควบคุมรายรับรายจ่ายจำนวน 2 เล่มโดยพฤติการเจ้าพนักงานชุดจับกุมได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีกลุ่มขบวนการลักลอบนำคนต่างด้าวเพื่อเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายซึ่งบุคคลต่างด้าวกลุ่มดังกล่าวมีการลักลอบออกนอกราชอาณาจักรไทยไปแล้วและมีการลักลอบเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรอีกครั้งตามช่องทางธรรมชาติบริเวณชายแดนด่านบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอบ้านโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยทราบว่าปัจจุบันมีการปิดด่านพรมแดนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยครั้งนี้จะมีกลุ่มขบวนการดังกล่าวนำคนต่างด้าวเดินทางมายังชายแดนตลาดบ้านแหลมประเทศกัมพูชาเดินทางมาครั้งนี้ทำให้คนต่างด้าวเข้าเมืองมาเองและจะมีการนัดแนะให้นั่งคอยอยู่ที่บริเวณตลาดบ้านแหลมในเวลาพบค่ำเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจค้นจับกุมของเจ้าหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่จึงได้มีการทำการจับกุมพร้อมส่งของกลางให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ขยายผลจากคดีที่มี